មិនថាបនថាកាវាខាត់មិនបានរឿងស្រាស្រណាស្រេណាមានកសរា
โอเคครับก็สวัสดีครับทุกคนค่ะทุกคนนะอยู่กับผมเองนะ TonklaKungTH วันนี้ผมจะทำการมาเล่นเกม Roblox แบบ Piggy กันนะคนนะแต่ก่อนทำการไปเล่นเกมนี้กันนะก็ขอทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กด subscribe ช่องนี้กดกระดิ่งเลยก็ยังดีคนนะก็เป็นไทยในการทำต่อไปเขานะโอเคอาจจะกดกดแล้วก็ มาเรามาเริ่มเลยดีกว่านะเกมนี้เป็นเกมนี้นะซึ่งแน่นอนว่าผมจะไม่ทำการไปเล่นในโหมดปกตินะผมจะทำการไปเล่นในโหมดสร้างสรรค์กันคนนะซึ่งถ้าเกิดก่อนก่อนนี้เราจะเห็นได้ว่าจะมี map หลาย map ที่คนอื่นเขาสร้างมานะซึ่งแน่นอนว่าพอผมจะทำการเล่นในสิ่งนี้คนนี้กันนะโอเคมา เดี๋ยวเล่นด่านนี้ได้เลยค่อยกดกดไลค์เจ็ดคน เอาหายเลยไม่ไม่เอาเดี๋ยวสูงแล้วกันอ่าอันนี้กัน โอ้โอ้โห เริ่มเริ่มมานี่เริ่มเลยเดี๋ยวโอ้โห map โคตรมืดเลยไอ้ห่าเฮ้ย map มืดไปไหนเพื่อนเออจะว่าไปผมเล่นเป็นตัวละครด็อกกี้ดีกว่าลืมเปลี่ยน skin เลยอ่านี่คือห้องอะไร อันนี้ซูทรงน่าจะเป็นห้อง ที่ น่าจะเป็นบ้านหลังหนึ่งคนนะ ไม่ยุ่งแล้วกันอะไรอ่ะ สี่ อุ้ย ใครลองวะ อันนี้อะไรอ่ะสามคือแปด น่าจะเจอโค้ดนี่แหละ หยิบเจ็ดสีส้มมาก่อน อันนี้ห้าคือเลขสองเฮ้ยตกใจหมดไอ้ห่าเพื่อนหก แบบโคตรมืดจัดเลย เฮ้ยเดี๋ยวเย่อะไรเนี่ย เพื่อนสามารถเดินหาได้ป่าวว่าไม่กล้าเดินขึ้นไปชั้นบนอ่ะมีตัวประหลาดที่ไหนไม่รู้เนี่ย เนี่ย
What's up, fuckers?
อุ้ย เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วตัวบ้าอะไรเนี่ย แน่ยังเปิดประตูได้อีกเนาะไปแล้วจ้าไปอยู่แล้วจ้า อุ้ยเสียงปืน หกคือเล่นเสร็จ รหัสอะไรไม่รู้ เฮ้ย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 
Yeah, boy.
เฮ้ยเฮ้ยจะเอาจะพาเราไปไหนจะเข้าเข้าห้องน้ำเหรอไม่ไปไม่ไปเข้าห้องน้ำเลยค่ะไอ้ตรงนี้มีรหัสด้วย เหมือนเขาเล่นไปก่อนแล้วปะอุ้ย อุ้ย อุ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย ไม่อยู่ก็ได้ครับพี่ ก็คือทางออกคือตรงไหนวะเนี่ย อันนี้ห้องชั้นใต้ดินผมนะ อ่า มีกุญแจสีขาวเราต้องไปหากุญแจสีขาวเพื่อนมีเปล่า ตรงนี้มีปืน เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ตัวอะไรเนี่ย Piggy รูปแบบใหม่โอ้โห ผมไม่เคยเห็นละ Piggy ตัวเนี้ยผมไม่เคยเห็นจริง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้แก่แก่อย่ามาดิ ไปแล้วจ้าไปอยู่แล้วจ้า ทางออกอยู่ไหนวะทางออก ทางออกอยู่ไหนนอทางออกตรงไหน อ่ะ อ่ะ เกมจบแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ยังยังยังหาทางออกไม่เจอเลยก็โอเคก็ ไปไปเปลี่ยนแบบคนถัดไปดีกว่าครับดู เฮ้ย เอ้า ยังไม่ทันได้เล่นเลย ไอ้เวน ยังไม่ได้ทันได้เล่นเลย เออเยี่ยมตายหมดตายเกลี้ยงเลย โอเคครับขอลองใหม่ขอลองใหม่นะ ครั้งนี้ บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าผมตายอีกรอบหนึ่งผมจะเปลี่ยนด่านไปเล่นแมปคนอื่นต่อครับนะ โอเคแต่ก็คือเอาถ้ามันนี้ปุ๊บมันจะเจอภาพนี้ผมว่าน่าจะไปไม่ได้ผมต้องไม่ปิดเลเซอร์เพราะว่าแค่กระโดดอ่ะมันก็ไม่สามารถไปได้ เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย ดูข้างๆแล้วต้องตายจริงๆพอนะมันตายไปหมดแล้วอะเนี่ย โอเคเปลี่ยนด่านครับ อ่าตอนนี้ผมมาอยู่ด่านที่ไม่ดิแบบที่สามครับ และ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 นี่คืออะไรวะเนี่ย
ว่าเธอต้องการอะไรแต่ไม่ว่ายังไงฉันก็จะไปฉันไม่เคยบอกเธอเลยสักครั้งว่าฉันเป็นคนที่ดีอย่างนี้อย่างนั้นแล้วฉันไปหลอกเธอตอนไหน Oh baby เราแค่